สำหรับผู้หญิงอย่างเราให้เลือกรุ่นรถที่ชอบสีที่ใช่เป็นเรื่องถนัดเลยใช่ไหมคะ แต่พอได้เป็นเจ้าของแล้วเนี่ยสิต้องมานั่งดูแลรถคันงามด้วยตัวเองเนี่ยชักจะเริ่มลำบากใจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์น้องเก่งนะคะ จากเพจนิสสันใจดีพี่หมีจัดให้วันนี้เราจะพามาดูในหัวข้อของสิ่งที่ผู้หญิงต้องรู้เพื่อดูแลรถที่คุณรักค่ะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะถนัดขับอย่างเดียวเนาะแค่จะบอกน้องๆที่ปั๊มให้เติมลมมาให้ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าเอ๊ะรถฉันต้องเติมเท่าไหร่ 28 30 หรือ 32 ไม่แน่ใจเลยค่ะสาวๆหลายคนนะคะก็อาจจะบอกว่าอ้าวเรื่องนี้ก็ให้เหล่าคุณผู้ชายดูไปสิคะไม่เห็นจะยากเลย แต่จะดีกว่าไหมถ้าผู้หญิงสวยๆอย่างเราสามารถตรวจสอบสังเกตความผิดปกติของรถเราได้เบื้องต้นนะคะ ก็คือสามารถตรวจสอบความผิดปกติเบื้องต้นได้นะคะ เพื่อนำรถของเราเนี่ยได้อยู่ในสภาพดีๆเนาะไม่ไปเอออองๆขับอยู่กลางทางรถฉันเป็นอะไร หรือว่าสามารถสังเกตความผิดปกติเบื้องต้น และสามารถนำไปซ่อมก่อนที่จะเกิดอาการหนักนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอาการหนักเนี่ยเสียทรัพย์ก้อนใหญ่แน่เลย ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าสิ่งสำคัญเบื้องต้นที่คุณผู้หญิงอย่างเราๆควรดูแลรถยนต์กันมีอะไรบ้างไปเลยค่ะ ข้อที่ 1 รู้จักรถของคุณค่ะ อะไรอยู่ตรงไหนแต่ละส่วนเปิดปิดอย่างไรนะคะ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องพื้นฐาน แต่จะบอกว่าผู้หญิงบางท่านก็ไม่รู้นะคะว่ายางอะไรเก็บอยู่ตรงไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปิดฝากระโปรงยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นทำความรู้จักกับรถของเราให้ดีค่ะ 2. เช็คก่อนขับ รายการเหล่านี้นะคะจะเป็นสิ่งที่คุณควรเช็คทุกวันก่อนจะออกจากบ้านนะคะ
ยาง มีล้อไหนแบนผิดปกติหรือไม่ หน้าปัด มีไฟแจ้งเตือนหรือไฟกระพริบจุดใดผิดปกติหรือไม่ อย่างเคสนี้นะคะ แบตเตอรี่กุญแจต่ำก็สามารถนำรีโมทไปเปลี่ยนถ่านได้เลยค่ะ เช็คระบบไฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะคะ ว่ายังติดอยู่หรือไม่นะคะ เช็คบริเวณพื้นที่จอดรถมีคราบน้ำมันหยดหรือรอยคราบน้ำหรือไม่ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่ามีการรั่วเกิดขึ้นค่ะ กระจกมองหลัง มองข้าง อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม และกระจกรอบรถไม่สกปรก เพราะมีผลต่อทัศนวิสัยในการขับขี่ค่ะ ถ้าเป็นหน้าฝนเราควรตรวจสอบการทำงานของที่ปัดน้ำฝน ใบปัดน้ำฝนว่าอยู่ในสภาพดีหรือไม่ด้วยนะคะ
3. หมั่นสังเกต ระหว่างที่เรานะคะใช้รถเราก็ต้องคอยสังเกตสิ่งที่ผิดปกติไปจากเดิมนะคะ เช่นเสียงดัง เสียงแปลกๆ หรือว่ามีเสียงเครื่องยนต์ที่แปลกไปนะคะ กลิ่นผิดปกติต่างๆก็ด้วยนะคะ ที่เข้ามาในรถ รวมถึงความนุ่มนวลความกระด้างในขณะที่เราขับขี่นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเปลี่ยนไป อันนี้แสดงว่ารถเราเริ่มผิดปกติแล้วค่ะ 4. ระยะเวลาในการดูแลรักษาค่ะ
เช็คลมยางเดือนละครั้ง ลมยางที่ไม่ถูกต้องส่งผลต่อประสิทธิภาพการเบรกและการสิ้นเปลืองน้ำมัน ส่วนระดับยางที่เหมาะสมสามารถดูได้ที่คู่มือรถหรือด้านล่างของประตูด้านฝั่งคนขับนะคะ เช็คน้ำมันเครื่องทุก 2 สัปดาห์ค่ะ วิธีเช็คน้ำมันเครื่องนะคะ ก็เริ่มจากจอดรถในแนวราบเลยค่ะ เตรียมผ้าหรือกระดาษทิชชู่ไว้นะคะ เริ่มจากดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาค่ะ เช็ดทำความสะอาดน้ำมันเครื่องที่ติดกับปลายก้านวัดออกนะคะ แล้วเราก็เสียบก้านนี้กลับคืนเข้าไปค่ะ กดให้สนิทนะคะ แล้วเราก็ดึงก้านนี้ดึงออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องที่ติดอยู่ตรงบริเวณปลายของก้านวัดค่ะ ถ้าระดับน้ำมันเครื่องของคุณนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างขีด L กับขีด H นะคะ แสดงว่าอยู่ในระดับปกติค่ะ แต่ควรรักษาระดับของน้ำมันเครื่องให้อยู่สูงกว่าครึ่งหนึ่งของขีดอยู่เสมอนะคะ การเช็คน้ำมันเครื่องอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เราสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติแต่เนิ่นๆค่ะ ส่วนรายการอื่นๆนะคะ เราจะเข้าเช็คกันทุกๆ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนค่ะ เข้าศูนย์นิสสันได้ทั่วประเทศเลยนะคะ
ง่ายๆแค่นี้ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถดูแลรถคันโปรดให้อยู่ในสภาพที่ดีอยู่เสมอ เพื่อที่จะได้พาเราไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย ไม่ไปเสียกลางทางให้หงุดหงิดใจแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเซลล์น้องเก่งได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สรุปหัวข้อในวันนี้นะคะ และขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ รักนะ จากเซลล์น้องเก่ง นิสสันใจดีพี่หมีจัดให้จ้า